เมื่อเรา ทำวัตนาเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปก็ ต้องนั่ง บาลีว่านิสีทติปัลลังกังอาพุทธิตวา ให้นั่งคู่บัลลังก์ขัดสมาธิเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายทุกคนเลยกัน แต่ตั้งตัวตรงทีเดียวเอานั่ง เท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายนะ เราไปฟังอธิบายต่อไป ฉันจะวัดให้เป็นตำราไว้ลักษณะตรงนะ ลักษณะกายกายตรงนะเป็นดังนี้ กลางลูกบ้า ขาขวาวัดลายนิ้วชี้กลางลูกบ้าแล้วก็เหนือตาตุ่มนิ้วก้อยนิ้วกลางนิ้วนาง นิ้วก้อยนิ้วนางนิ้วกลาง ตั้งขอเหนือบนขานี่ อย่างนี้ นี่เรียกว่าไม่ต้องวัดนะไม่ต้องวัดให้จำไว้ให้มันแต่วัดอย่างนี้นะ อย่างนี้เรียกว่ากายตรง ถ้าอย่างนี้หงายหน้าไป ถ้าอย่างนี้งุ้มหน้าไปไม่ตรงถ้าอย่างนี้กายตรงเรียกว่าอุชุงกายังปณิชายตั้งกายตรงตรงอย่างนี้นะให้มีสัญญามั่นคงอย่างนั้น เมื่อรู้จักกายตรงแล้วก็ ให้ตรงทุกคนนะ นี่แหละเราจะสร้างบุญกุศลใหญ่สำคัญ ที่นั่งภาวนาในทำใจให้หยุดให้หยุดสักกระพริบตาเดียวเท่านั้นจะไปสร้างโบสถ์วิหารการเรียนสู้ไม่ได้หรอก เขาจึงได้ว่าสร้างวัดสร้างไว้ตดฝูงเดียวก็เท่านั้นก็พิจารณาความแปรผันของเป็นขันธ์ร่างกายว่าไม่เที่ยงยักเยื้องแปรผันเป็นของปฏิกูลเท่านี้ก็บุญมากกว่า ให้รู้จักหลักอย่างนั้นเลย ถ้าแสวงหาเขตบุญในพุทธศาสนานะ ให้มั่นใช่นะให้ใจหยุดเพื่อเป็นตัวสำคัญหยุดนี่มันจะไปสู่มรรคผลนิพพานนี่ ศีลเรื่องพวกใครทานพวกภาษาศีลนั้นมันยังไกลกว่าหยุดนี่ไกลหยุดนี่ใกล้นิพพานนะพอหยุดเท่านั้นเราไปเข้าต้นคำสอนของพระศาสดาแล้วมายักเยื้องแปรผันแล้ว เข้าต้นคำสั่งสอนของพระศาสดาแล้วไอ้ที่หยุดนั่นแหละตัวสำคัญ เมื่อตัวตรงดีแล้วก็ อันนี้ก็ตั้งใจแล้วนะไป ให้กำหนดเครื่องหมายเข้า ฟังตามนะ ให้กำหนดเครื่องหมายเข้าใจมันจะหลับตาพอปตุตาติติจะแยกแกงแยกแกงแยกกดนะปริมุขขังปริงอุปัตเปตวาตั้งสติไว้ไม่เผลอให้พร้อมกัน ตั้งสตินะหลับตานะ กำหนดเครื่องหมายเข้าใสมันจะกระเพชรลูกติดจรนัยแล้วไม่มีขนแมวโตเท่าแก้วตา ผู้หญิงกำหนดเข้าปากช่องจมูกซ้ายผู้ชายกำหนดเข้าปากช่องจมูกขวาอย่าให้ล้ำไม่เหลี่ยม กำหนดเครื่องหมายเข้าใสมันจะกระเพชรลูกติดจรนัยแล้วมีขนแมวโตเท่าแก้วตา ผู้หญิงกำหนดเข้าปากช่องจมูกซ้ายผู้ชายกำหนดปากช่องจมูกขวาอย่าให้ล้ำไม่เหลี่ยมนี่แบบบอกตามของเก่านั่นแหละ พอถูกส่วนดีแล้วก็ ให้บริกรรม ประคองใจกับเครื่องหมายที่ใส่นั่นว่า ช่องจมูกซ้ายใจขวาว่าสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสามครั้ง แล้วก็เลื่อนเครื่องหมายขึ้นไปแค่พอตาหญิงซึ่งซ้ายชายซึ่งขวากองหัวตาที่มุนตาออกตามช่อง ตามช่องลมหายใจออกข้างใน และบริกรรมประคองเครื่องหมาย ตามเก่าว่าสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสามครั้ง แล้วก็เลื่อนเครื่องหมายตรงลำดับราวตาเข้าไปฐานที่สามกองกาไม่ก่อนใจขวาหน้าหลังและมองกลางก้าวพอดีและบริกรรมประคองเครื่องหมายที่กลางก้าวศีรษะข้างในว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง แล้วก็เลื่อน เครื่องหมายนั้น ตรงนี้ มีกลเม็ดอยู่ เพราะ ต้องมีวิธี เมื่อ ถึงฐานที่สามแล้ว ต้องเลือกตาไปข้างหลัง เลือกตาไปข้างหลังให้ตาค้างเหมือนคนชักจะตาย ค้างไปค้างไปจนกระทั่งใจหยุด ความเห็นกลับเข้าข้างใน พอความเห็นกลับเข้าข้างในก็เลื่อนเครื่องหมายฐานที่สามไปที่สี่แต่ต้องไปดานที่รับประทานอาหารสำลักใหญ่เหลือไม่ล้ำพอดีและบริกรรมประคองเครื่องหมายฐานที่สี่เนี่ยมาสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้งแล้วเลื่อนไปฐานที่ห้าปลายช่องเพดานที่รับประทาน ปากช่องคอ เหนือเลือกกระเดือกเหมือนกลางก้าวปากช่องเทแก้ว และบริกรรมประคองเครื่องหมายที่ปลายช่องคอมาสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้งแล้วเลื่อนไปกลางตัวสุดลมหายใจเขาออก ไม่ขอดใจขวานั่นหลังแล้วมองกลางก้าวพอดี และบริกรรมประคองเครื่องหมายที่กลางตัวสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง แต่เลื่อนเครื่องหมายถอยหลังขึ้นมาเหนือกลางตัว2 นิ้วศูนย์ตรงนั้นเรียกว่าศูนย์ ตรงนั้นมี0 5 0ศูนย์กลางหน้าขวาหลังซ้ายศูนย์กลางอากาศธาตุหน้าถัดหน้าขวาถัดดินหลังถัดไฟท้ายถัดลมเครื่องหมายใสสะอาดลอยช่องอากาศกลาง และบริกรรมประคองเครื่องหมายที่ช่องอากาศกลางสัมมาอรหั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 ง เครื่องโต๊ะเครื่อง กลางนั่นเป็นอากาศว่างกลางแล้วก็เป็นดวงใสเท่าดวงเท่าแก้วตาอยู่กลางนั่นใจก็อยู่กลางดวงนั่น กลางนั่นจนกระทั่งแก้ไขจนกระทั่งใจหยุด สัมมาอรหัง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 ที่บริกรรมว่าสัมมาอรหังเพื่อจะประคองใจให้หยุด สัมมาอรหัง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 พอถูกส่วนก็ใจหยุด อยู่กลางดวงนั้น มืดก็อยู่ตรงนั้นสว่างก็อยู่ตรงนั้นไม่ต้องถอยไปถอยมา นิ่งอยู่ตรงนั้นแหละ พอนิ่งถูกส่วนเข้าก็ มืดกันแล้วเข้าก็เห็นดวงใส สว่างก็เห็นดวงใสใจก็อยู่กลางดวงใสนั่น เพราะว่ามันไม่นิ่งมันไม่หยุดมันสับสายไปบริกรรมซ้อมไว้สัมมาละหัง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 สัมมาพอถูกตัวก็มันหยุด หยุดแล้วไม่ต้องบริกรรมเพ่งเฉย หยุดแล้วไม่ต้องบริกรรมเพ่งเฉย ดูนิ่ง พยายามขยื่นนึกจะเสื่อมนึกขยับไปซะบริกรรมซ้อมไว้ สัมมาละหัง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 ไว้ จนกระทั่งหยุดนิ่งพอหยุดนิ่งแล้วไม่ต้องปฏิกรรมเพ่งเฉย วางอารมณ์เฉยให้หยุดอยู่เท่านั้นแหละหยุดเท่านั้นแหละจะเป็นเรื่องมืดสว่างนะ หยุดอยู่เท่านั้นแหละ หยุดนิ่งอยู่เท่านั้นแหละ หยุดนั่นแหละเป็นตัวสำเร็จ